สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขนส่งมีใครมาด้วยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ไง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้มาหยังดอกพี่น้องค่ะ สิพาลูกสาวไปหาหมอ
ว่าสิไปเฮ็ดบุญ
ลูกสาวหูบ่ได้ยินพี่น้องค่ะ คือแบบว่านางเป็นมานานแล้วนะคะ ก็เลยว่า เออ ก็เลยว่าสิพาไปหาหมอสันดอกเด้สันดอกนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยตอนนี้นะคะกำลังจะพาลูกสาวไปหาหมอพี่น้องเฮานะคะ ไปตรวจดูว่าไปเช็คดูนะคะความอย่ามันเป็นอหย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อืม ก็นะคะก็สิมาบอกเรื่องประมาณว่า อ่าตอนนี้นะคะของลูกสาวพี่น้องขาปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะ อันเพลงลูกสาวกับพุ่งกระจุยเลยพี่น้องคะตอนนี้อ่า YouTube ในช่องต่างๆเนาะนะคะกำลังแชร์แชร์กันแบบเยอะเลย แม่ขนลุกแต่ว่าปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้แม่น้ำตาไหล หนูบอกว่าให้แม่หัดร้องเพลงลูก แม่สิบอกกันตอนนี้เลยว่าแม่ร้องบ่ได้ดอก แม่ร้องบ่ได้
แม่นหยัง
ฮะ
แม่นหยัง
แม่สงสารไม่ร้องไม่ได้ไม่ไปร้องเพราะแม่ร้องไม่ได้ เอาไว้ อ่า เอาไว้เป็นเพลงต่อไปแล้วกัน <laughs> เออพี่น้องเข้านะคะลูกสาว เอาอย่าฝากไปเฮ็ดมันซื่อๆไว้
อ๋อให้เอื้อยแล้วเอาน้ำเข้าให้เมื่อกี้นี่นะ
เออ
มันเหรอรู้สึกจังหลอกก็ลากดเอ่อเฮ็ดอันนี้นะเจ็บ
อ่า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 
แต่ข้างนี้ บ่บ่เจ็บบางครั้งก็เจ็บมันคือเจ็บ
อ่า อ่าอ่า มันก็นะคะ เดี๋ยวไปตรวจ เดี๋ยวเราไปตรวจให้คุณหมอตรวจดูกันว่า มันเกิดจากอะไร
บางครั้ง
นะคะ นี่ละนี่ละใกล้จะหาโมงแล้วพอดี
แพงบ่หาหมอ
ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง อย่ายากนะซ้ำค่าหมอซื่อๆดีกว่าอั่นเฮาเป็นแนวอื่น
นะคะ มื้อนะพอพามาหมอหมออยู่นี่
หมอหูนี่บ่
บ่หมออัน หนูเจ็บ คอวัดหนูเป็นไข้มื้อน่ะพอพาไป
อ๋อ แต่แม่เคยมานี่ ตอนนั้นแม่ อ่าสองสามมื้อที่แล้วหรือโอ้
บ่ได้ดีก็พามา
รถ ใช่ ตรงที่แม่ จะพาจอดนั่นแหละ แต่แก แกเปิดเป็นเวลาเพราะว่าแกอยู่โรงพยาบาล แกก็จะมาเปิดช่วงที่ เขาก็จะมาเปิดช่วงที่เขาเขาไม่ได้ไม่ได้ไปอ่าไปโรงพยาบาล เดี๋ยวแม่พาไป
อยู่นี่บ่ เปิดแล้วบ่ เปิดบ่แม่
ย่าง
เอ้าคือยังบ่เปิด
อีกสักครู่ก็คงจะเปิดแหละ
ไปเบิ่งหน้าร้านบ่คือว่าเห็นป้ายอยู่
อืม เดี๋ยวแม่จะพาเขาไปกลับรถซะก่อน พาลูกสาวไปหาหมอนะคะ แต่ว่าคลินิกยังบ่เปิดพี่น้องคะ แต่ว่าเฮาสิรออยู่นี่ล่ะ คือคือเพิ่นว่า โอ้ เฮาสลับกันเด้นี่
เข้ามาผิดเหรอ
อืม เดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะว่ารถไม่เยอะ
หน้าหนูสดแฮง
สดแต่ก็น่ารักนะคะ น่ารักค่ะ
สด
ตรงที่หนูมีรอยยิ้มแหละ รอยยิ้มหนูเป็นเอกลักษณ์นั่นแหละ
ยังบ่ได้ทาฮอดครีม
สวยค่ะ ใครไม่รักก็ช่าง แม่รัก กรี๊ด <coughs> คุณหมอเอ้ย จะมาเปิดตอนไหนคะ
สิได้หาหมออยู่
หืมมากลับรถครับพี่น้องครับ มากลับรถอยู่อัน
เกิดจากแบบตะกี้มักแคะหูแล้วเขาอันไปให้เวียดแคะให้
โลตัส เข้าร้านแคะหูบ่อย
เออแล้วเวียดก็แคะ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 
แม่ก็เคยเป็นมันเป็นอักเสบ
เออเอามือมักเอามือ
เป็นหูอักเสบ
มักเอามือแคะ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 แล้วมันก็
ใช่ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บ เจ็บมาแล้วมันก็บ่เซาเลยแล้วเอาน้ำใส่เลยไปกันใหญ่เลยบัดนี้
แต่มันก็ไม่เป็นไร
มาบ่แม่
เดี๋ยวแกก็มา
มันก็จะปิด
เขียนว่าไง
วานบ่เป็น
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เราจอดรออยู่นี่แป๊บสักพักหนึ่ง
เที่ยงฮอดเย็นเลย
เช้าถึงเย็นใช่ไหม เออ เช้าแล้วก็ตอนเย็นไม่ใช่เช้าถึงเย็น เพิ่งสิบห้านาฬิกาเอง เดี๋ยวก็มา รอสักพักหนึ่ง
น้ำเปื่อย
วันนี้ก็ขอบคุณลูกสาวนะคะ ลูกสาวดูแลแม่ดีมากเลยนะคะ
ฮะ เฮ็ดหยัง
<laughs>
ฮะเฮ็ดหยัง
อ้าว หนูก็ให้รางวัลแม่ไง
ฮะ
หนูก็ให้รางวัลแม่ไง
ให้หยังบ่ได้ให้หยัง
ลูกสาวน่ารักมากนะคะ ขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ เป็นอาจสิเป็น อ่า อาการบ่ค่อยดีปานใดลูกสาวก็เลย อ่า เป็นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ใครก็พะวงเนาะ ถ้าเป็นอิหยังมาก็สิพะวงนำอันนั้นล่ะพี่น้องคะ ย้านหูบ่ดีว่าซั้นลูกสาวก็ได้นะคะ ก็กำลังใจนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยว อ่า หมอมาแม่ก็สิพาไปหาหมอเฉพาะทาง หมออันนี้แกโอเค แกดูโอเค แกแบบว่า อ่า แกถาม แกจะถามเราว่าเราเป็นอิหยังจั่งใดมาจั่งซี้แหม แล้วแกก็ แกก็จัดยาจัดอะไรให้เราดีมากเลย
เคย เคยไปหาหมออยู่ลาวแล้วก็บ่เซา
ไปหาหมออยู่ลาวไม่เซาใช่ไหม
เซากินยาจนเป็นกำจนเมื่อยกิน
ไม่เซา <laughs> หนูกินยาแทนข้าวเลยเหรอลูก กินยาคืออิ่มเลยเลยใช่ไหม
กินกินตลอดก็บ่เซามันก็เซาเจ็บแต่มันบ่เซาอาการ
อ๋อ มันก็ยังไม่ได้ยินเหมือนเดิม
แต่หมอก็ให้ไปกวดกวดคืนแต่ว่าน้องก็บ่ได้ไปเพราะว่าอันมาหาเงินก่อนนะมาเฮ็ดงานนะ
อืม เอาจั่งซี้เดี๋ยว อั่น คัน คันเดี๋ยวนี้บ่เซามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวสิพาไป อั่น หาหมอใหญ่ใหญ่ทางขอนแก่นจั่งซี้ก็ได้ อยู่ในจังหวัดนี่ขอนแก่นน่าจะ
เอื้อยเลาเอาน้ำเข้าไปแทงจอหลอกใช่บัดนี้โอ้
แล้วหนูเอาออกหมดไหมล่ะน้ำอะ เอาเข้าแล้วก็เอาเทอย่างนี้ไหม
ยัง น้องอันเนี้ยเอียงเอียงแล้วมันก็บ่ออก
ก็ต้องเข้าอีกถ้างั้นนะ เข้าอีกแล้วก็เอียงออกอีก
โอ้มันเต็มแล้วมันจั่งร้องบ่ออก
เข้าอีกแล้วก็เอียงออกอีก รอคุณหมอมาแค่นั้นแหละ คุณหมอมาแป๊บเดียว
บ่หาหยังกินบ่เฮ้ย
ไม่เอา เราจะลดหุ่นกัน
ฮะ
แม่นมก็จะลด ลูกสาวก็ต้องลด เราจะลดหุ่นกัน เราไม่กินแล้ว อดอาหารเย็น รอพบหมอก่อนเนี่ย
อดอาหารอดอาหารแลงมื้อแลงก็ต่อด้วยหมูกระทะ
ไม่พอค่ะ ไม่กิน ไม่กินแล้วเมื่อคืน เมื่อคืนนี้กิน
ตั๋ว
เมื่อคืนนี้ออกมากินกับลูกชาย
ตั๋วไผก็ตั๋วได้แต่ตั๋วใจตัวเองบ่ได้แต่ว่าสิขอเด้อมื้อนี้
โอ้ เดี๋ยวรอ รอ รอทำอันนี้ก่อน อะไรนะ โอเค
มาแล้ว
เอายั่งค่ะ เดี๋ยว
บอกโอเค
พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ส่งไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สิใช้โทรศัพท์โทรหาคุณหมอก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ